สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมนาย SIGNAL จากร้าน SIGNAL SPORT นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งาน หน้าไม้ Rampage สามหกศูนย์ ของ TenPoint นะครับ ตัวนี้มันมีตัวช่วยขึ้นสายในส่วนของ เอ่อ Rampage ด้วยกันเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ราคาแพงสุด ที่เห็นในคลิปเขาจะขึ้นราคาตัวถูกสุดเอาไว้เป็นตัวใช้มือดึงสายนะครับ จะไม่ได้ใช้ตัว ACUdraw แบบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองวิธีการใช้งานกัน อย่างแรกเริ่มจากการขึ้นสายนะครับ เราคงจะคุ้นเคยกับการเอาเท้าเหยียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วใช้เชือกดึงขึ้นสายนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทางโรงงานเองเขาบอกว่าวิธีที่ถูกไม่ควรจะเอาเท้าสอดเข้าไป ควรจะตั้งไว้ข้างหน้าเราอย่างนี้นะครับ แล้วดึงตัวนี้มา เกี่ยวเข้าไปนะครับ เพื่อใช้ในการขึ้นสาย จากนั้นเราก็ดึงตัวหมุนออกมานะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ปรับลูกศรขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อให้ล็อกอยู่ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อให้สายขึ้นนะครับ จะไม่มีการดีดกลับนะครับ ตำแหน่งอยู่ที่สีแดงไว้อย่างนี้นะครับ คือตำแหน่งพร้อมยิงนะครับ ซึ่งเราก็หมุนเข้ามาเรื่อยๆใช้แรงไม่เยอะเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของอัตราทดของเฟือง ที่ทำให้เราไม่ต้องใช้แรงมาก หมุนเรื่อยๆนะครับ จนลักษณะการเซฟเข้าแล้วแบบนี้นะครับ คือสิ้นสุดการหมุน ถอดแขนออกนะครับ ครับ และในตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่อันตรายที่สุดนะครับอย่าเผลอนะครับ ยิงออกไปโดยที่ไม่ได้ปลดสายตัวนี้ก่อน ห้ามเด็ดขาดนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะกดปุ่มนี้ลงนะครับ บางทีอาจจะกดลงได้ยาก ให้หมุนเพิ่มนิดนึงนะครับ เพื่อให้สามารถลดปุ่มลงได้ หลังจากล็อกแล้วนะครับ ย้ำว่าหลังจากล็อกแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยนำตัวนี้ออก หลังจากปลดปุ่มล็อกตัวนี้ได้แล้วนะครับ เก็บครับนำสายตัวนี้ออกซะนะครับ ตำแหน่งเซฟจะเข้าแล้วนะครับ แหมเปิดฝากล้องอัตโนมัติให้ผมเลย ที่เก็บของเขาอยู่ตรงนี้ก็ให้อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีแรงดึงนิดๆกลับไปนะครับ จากนั้นเราค่อยบรรจุลูกเข้าไป อย่าลืมนะครับสีต่างอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกสีอะไรก็แล้วแต่ เรียบร้อยครับ Anti Dry Fire โดนลูกศร ดันเข้าไปจนทำงานแล้วตอนนี้สามารถยิงได้แล้ว ถ้าตำแหน่งก่อนหน้านี้เราจะไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะครับ เราจะมาทดสอบศูนย์กัน ตอนนี้อยู่ที่ระยะ ยี่สิบ หลา เดี๋ยวผมจะลองดูว่า ศูนย์กล้องตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ผมจะเล็งไปที่จุดกลางนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนยิงทุกครั้งปลดเซฟก่อน ครับอยู่ล่างขวา ในเคสนี้ เราจะไม่ตั้งกล้องไม่อะไรนะครับ เราจะทดสอบดูอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล็งที่จุดเดิมว่าลูกดอกเข้าที่เดิมไหมนะครับ ขึ้นสายกันใหม่ครับ เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับล็อกแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะลดปุ่มตัวนี้อาจต้องใช้แรงเยอะนะครับ หมุนตามเข็มเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเราจะลดได้ง่ายๆ แล้วค่อยๆคลายตัวนี้กลับ หลายๆคนถามผมว่าเราจะลดสายจังหวะนี้ได้ไหม ก็ ยังไม่มีใครแนะนำนะครับ รวมทั้งผมเองก็ยังไม่เคยทำ ก็คิดว่ามันไม่ปลอดภัยอะครับอย่าเพิ่งใช้วิธีนี้ดีกว่า ไว้มีใคร ทดลองแล้ว ได้ผลยังไงก็แนะนำกันมาครับ รับกันไปก็พอสมควรแล้ว พี่ๆคนไหนมีประสบการณ์ช่วยแนะนำมาด้วยนะครับ เพราะทางโรงงานเองแนะนำให้ยิงทิ้งอย่างเดียว เล็งที่จุดเดิมนะครับ ถ้าลูกเข้าใกล้เคียงกัน ก็แสดงว่า คนยิงฝีมือพอได้ครับแต่ถ้าห่างกัน ก็ <laughs> อย่าไปโทษอุปกรณ์นะครับ โทษคนยิงดีกว่า ของเขาแน่นอนอยู่แล้วครับตัวนี้ โฟมนี่จริงๆไม่มีใครเขาใส่นะครับ ครับ เกือบจะเข้าที่เดิม ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้พลาดยิงนะครับ ยิงกันสดๆเลย เกือบซ้ำรูเดิม สังเกตว่าเอ่อตัวเนี้ยเข้าไปเกือบหมดลูก ทำไมตัวนี้เข้าไม่หมดลูก เอ่อต้องบอกว่าข้างหลังเนี่ย หลัง backstop ครับ ตัวนี้ปักขอนไม้แล้วครับ เลยไปต่อได้แค่นั้น ส่วนตัวนี้ระยะ ยี่สิบ หลาเกือบหลุดเป้ากันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ถือว่า เอ่อทำกลุ่มได้ โอเคอะครับ ผมพอใจมาก โดยที่เล็งโดยที่ไม่มีแท่นพาดนะครับ มันก็มีการเคลื่อนมั่งจากการไหวของมือเรานะครับ ยังไงต้องขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันอีกนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ Facebook กับ YouTube ของเราเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ